สวัสดีครับทุกๆท่านในคลิปนี้ผมจะพามาดูขุมทรัพย์อีกส่วนหนึ่งของผมนะครับ ก็คือชิ้นผ่าที่ผมผ่าไว้ในกระปุกนะครับ เรามาดูกันเลยว่าแต่ละกระปุกมีอะไรบ้างไปชมกันเลย มาดูกระปุกแรกนะครับ ก็จะเป็นเท้าลัสเตียนกับพรหมพิมาน เท้าลัสเตียนยัง ไม่มีทีท่าว่าจะงอกเลยนะครับเนี่ย แต่ก็ยังมีเนี่ยฮะมีเหมือนจะโผล่ออกมาแล้ว แต่พรหมพิมานเริ่มมาแล้วนะครับ ทำจำนวนไว้ท่านใดสนใจ รอเลยนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะโผล่มาตอนไหนเนาะไม่รู้ว่าจะโตตอนไหนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ กระปุกต่อไปมาดูว่าเป็นอะไรปุ๊บ เป็นพระนางสุจิตากับลูกไม้คล้ายไก่นะครับ นี่พระนางสุจิตา ยังไม่มีวี่แววว่าจะโผล่เลยนะครับนี่ อันนี้ลูกไม้คล้ายไก่นะครับ ดูนะครับพี่น้องอย่างที่ผมถ่ายให้ดู ที่ผมบอกว่าโอ้โหผ่ามา น้องยังไม่งอกเลย เนี่ยประมาณนี้นะครับ สรุปแล้วกระปุกนี้ยังไม่มีวี่แววว่าจะงอกนะครับ กระปุกต่อไปเริ่มเห็นโผล่มาแล้วครับนี่ มาเปิดกันเลยว่าเป็นยังอะไรกันบ้าง นี้จะเป็นเพชรเจ็ดสีนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นทวีลาภ นี่ น่าจะได้ถอนไปปลูกแล้วแหละ ถอนเลย ดึงไปเลยนะครับ เพราะว่าน้อง จะมุดออกจาก กระปุกแล้ว ฟึบโอ้ลากยาวเนี่ย มีทวีลาภนะครับ ทำจำนวนไว้นะครับ ท่านใดสนใจก็รอได้เลย แต่ผมมีต้นแบ่งแล้วนะทวีลาภอ่ะ นี่เพชรเจ็ดสีเอาไปเลย ชื่อปาดระบบราก เพชรเจ็ดสีดึงไว้ก่อน แยกกันไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะหลง <laughs> นี่ โอ้โห กระปุกเนี้ยผมดึงไปหลายต้นแล้วนะครับ เหลือแค่ชิ้นเดียวเนี่ย เพชรเจ็ดสี ปุกนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ทวีลาภดึงไปปลูกหมดแล้วนะครับ โอเค ไปดูกระปุกต่อไปกันเลย กระปุกนี้คืออะไร เปิดมาดูกันเลย อันนี้จะเป็นมณีล้อมเพชรกับหริพุนชัยนะครับ อันนี้เป็นหริพุนชัย อันนี้เป็นมณีล้อมเพชร โว้มณีล้อมเพชรโผล่มาหลายต้นแล้วนะเนี่ย หน้าก็จะเป็นอย่างเงี้ยมณีล้อมเพชร ก็ถอนไปเลย ถอนไปวางไว้เลย โอ้ ต้นนี้ ถอนไปเลย ต้นไหนใบขึ้นเอาไปหมดเลย อันนี้ยังไม่รากยังไม่นั่นเท่าไหร่เอาไว้ตรงนี้ก่อน ประมาณนี้นะครับ โอ้โห รอบนี้ได้3ต้นนะครับมณีล้อมเพชร มาดูกระปุกนี้กันเลยเป็นอะไรเนาะ เป็นอาจารย์เมืองกับเท้าไกรสอน ก็ถอนไปปลูกหมดแล้วนะครับ สำหรับอาจารย์เมืองหมดแล้วนะครับนี่ แต่เหลืออยู่เท้าไกรสอนอยู่3ชิ้น กำลังจะงอกมาแล้วนะครับเท้าไกรสอน กล่องต่อไปเป็นมนเทียนทองกับวังน้ำทิพย์ โอ้โหมนเทียนทองมีอยู่เหลืออยู่1 2 3สัปดาห์ที่แล้วผมได้แงะไปประมาณ 3-4 ต้นนะครับของมนเทียนทองก็จะเหลือประมาณนี้ส่วนวังน้ำทิพย์ในกระปุกนี้ ไม่เหลือแล้วนะครับ นี่ ก็เอาไว้มนเทียนทองนะรอมนเทียนทองก่อน โอเค ต่อไปเป็นกล่องนี้ เพชรพระอุมากับแก้วมังกร นี่ครับเพชรพระอุมาโอ้โหกำลังงอกหลายต้นเลย นี่มีคนถามหาเยอะเลยเพชรพระอุมา จะต้องรีบเอาไปใส่กระถางซะแล้ว แต่ต้องรอดูระบบรากของน้องก่อนเนาะว่าเป็นยังไงแต่รากตัวนี้น่าจะได้แล้วนี่ โอเคนะครับส่วนแก้วมังกร ก็เริ่มมีโผล่บ้างแล้วนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ กล่องต่อไป จะเป็นวังน้ำทิพย์กับลูกไม้ใบเข้ม ต้นนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาต้นแม่ให้ดูนะครับว่าลูกไม้ใบเข้มเป็นยังไงนี่คือต้นแม่ของน้องนะครับ ผ่ามาจากต้นนี้เลย ผมมีแบ่งนะครับ ต้นโตแล้วนะครับมีต้นที่อยู่ในกระถางสีแล้ว มีแบ่งใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ มาดูกล่องสุดท้ายนะครับว่าเป็นอะไร เป็นธาตุบางแก้วกับชายชนนะครับธาตุบางแก้วเริ่มงอกแล้วนะ อันนี้ก็เป็นชายชนโอ้ต้นนี้แดงแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวถอนมาก่อนนะครับ ฟึบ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  ปาดเอาป้ายขึ้นมาด้วย <laughs> น้องเอาป้ายขึ้นมาด้วยเลย ตึง ฮะ ใบแดงมาแล้วนะครับเนี่ยโว้แดงตั้งแต่ใบแรกเลยนะฮะ เลิกงามยามดียิ่งนัก ส่วนต้นนี้ น่าจะได้อีกนะฮะถอนมาเลย อันนี้ยังไม่เห็นใบชัดเจนนะครับ แต่ก็น่าจะแดงนะครับดูจากต้นตรงนี้แล้วน่าจะแดงอยู่ โอเคได้2ต้นนะครับรอบนี้ ฟึบ มันจะมีโผล่มาอีกต้นหนึ่งอยู่ตัวนี้นะครับของชายชน ส่วนธาตุบางแก้วก็รอให้น้องรากงอกก่อนนะครับเหมือนออกมาแต่ใบแต่ว่ารากไม่งอกเลย โอเคนะครับ ส่วนกระปุกนี้ไม่ใช่ชิ้นผ่านะครับ แต่เป็นเมล็ดที่ผมสั่งมานะ นี่นะครับ ผมก็ได้สั่งเมล็ดมาเพาะจุดๆๆตรงนี้แหละ ซึ่งเมล็ดชุดนี้ผมได้เพาะตั้งแต่วันที่ 18 กันยายน 2567 ก็วันนี้วันที่ 13 ตุลาเนาะก็ตีไปยังไม่ถึงเดือนนะครับ น้องๆก็โผล่ออกมาแล้วนะ เด็กๆชุดนี้นะครับ เกิดจากแม่อุ้มฝักนะฮะเกาะเกร็ดเจน2พ่อก็จะเป็นชายชน กับมัคควานลังสรรค์ ผมก็ได้แต่หวังว่าน้องจะออกมาสวยนะครับ <laughs> เกาะเกร็ดเจน2ก็จะเป็นบอนด่างเนาะส่วนชายชนกับ มัคควานเนี่ยก็จะเป็นบอนออกป้ายๆนะ ก็มารอลุ้นกันว่าลูกๆออกมาจะเป็นยังไง รอบนี้แงะมาปลูกได้ทั้งหมด7ต้นนะครับ กระถางนี้ไม่ต้องไปสงสัยนะครับว่าทำไมมันถึงงอ <laughs> เพราะผมจะจับให้น้องปกติแล้วลำต้นน้องมันควรจะขึ้นอย่างนี้นะครับทีนี้ ลำต้นน้องมันอยู่ในกระปุกเนาะมันผิดรูป ผมก็เลยต้องการที่จะให้น้องเนี่ย ตั้งตรงขึ้นมาแบบนี้ก็เลยทำให้เป็นแบบนี้ก่อนผมก็จะไปวางแบบนี้แหละพอน้องปรับตัวได้ปุ๊บน้องก็จะชี้ขึ้นมาเองนะครับไม่ต้องไปตกใจนะครับ มีอะไรบ้างนะครับมาทวนกันนะครับมีมณีล้อมเพชร3ต้นนะตรงนี้มณีล้อมเพชร มณีล้อมเพชร3ต้นนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นทวีลาภ ชายชน2แล้วก็ เพชรเจ็ดสี1นะครับประมาณนี้ ก็เอาทั้งหมดไปเก็บใส่ตู้เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะฮะที่ผมได้ผ่าไว้ ซึ่งก็แต่ละกระปุก ก็จะงอกบ้างไม่งอกบ้างตามเวลานะฮะที่ผ่ามา ส่วนท่านใดที่สงสัยว่าผมใช้วัสดุไหนเป็นวัสดุเพาะก็คือผมใช้พีทมอสนะครับพีทมอสผสมกับน้ำ ให้พอมันมาดแล้วก็ใส่ปริมาณประมาณนี้นะครับนี่ ใส่ ประมาณนี้ ไม่ชื้นไม่แฉะนะฮะเอาพอมันมาดพอ เดี๋ยวหัวมันจะเน่าก่อน โอเคนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ